เราคือ H S Automation International ในเซินเจิ้นประเทศจีน ประสบการณ์ สิบห้า ปีในระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรม นี่คือ Wave Soldering Machine ของเรา กรงเล็บไททาเนียมทำความสะอาดอัตโนมัติ หน้าจอสัมผัส และการควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์เป็นตัวเลือก เรายอมรับคำสั่งซื้อ โอ อี เอ็ม เราให้บริการโซลูชันที่กำหนดเอง เรายินดีต้อนรับคำถามของคุณ